นี่ลูกนี้ก็ได้เนี่ยเนี่ย
ญาติ ญาติพี่น้องมาบ้านเราก็ต้องมีของติดไม้ติดมือค่ะ
นี่ นี่ ลูกนี้ก็ได้เนี่ยเพราะมันจะเป็นแผลแล้ว
มือไม่ว่างมือจับอยู่ยาแดงก็บิสิ
แล้วนี่จะถือไปยังไงอะ
บิมาก่อน นี่ค่ะ วันสงกรานต์ประเพณีปีใหม่เนาะญาติพี่น้องมาบ้านเราก็มีของที่อ่ะเรามีพอได้ฝากติดไม้ติดมือกันไปเนาะ เนี่ยแหละค่ะที่เขาเรียกอ่ะน้ำใจโอ้โหแล้วตัดซะเอาปล่อยก่อนเดี๋ยวยัง ตัดซะจ้ำเลย ตัดแล้วจ้ำเลยแล้วจะเอาไปไงล่ะคะเนี่ย เอาไปไงล่ะคะนี้เอาจอดก่อนก็แล้วกันค่ะ ไปไปต่อเอาไปรถเลยสิ
สุกสองลูกเลยนะยาวฮะไปหาเองนะ สุกย่างสุกแล้ว อ่อนสองลูกสุกสองลูก
โอ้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 ลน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  อ้ายลนนี่ได้แล้วค่ะหนึ่งคันรถ กล้วยเราก็มีพอได้แบ่งปันพี่น้องมาหามาสู่ค่ะ อ่า หนึ่งคันรถค่ะของที่เรามีนะ
ไม่อร่อย
เหรอ
พี่น้องมาหามาสู่เราก็มีของติดไม้
มันอยู่ได้ไม่นาน
ถ้าเป็นขวดนะเยาใส่ตู้เย็นไว้กินเป็นเดือนยังอยู่ได้
ติดมือค่ะ อันนี้ก็นี่ค่ะผักเสี้ยนกำลัง
กินได้เป็นเดือนถ้าถุงมันอืดแล้วมันจะ
กำลังคั้นนะคะแต่ยังไม่เสร็จเดี๋ยวเราบรรจุลงขวดค่ะนานๆพี่น้องมาเที่ยวมาหามาสู่เนาะ
เปรี้ยวฉิว เหมือนหน่อไม้ ดองอ่ะ
มา เมื่อได้ขนุนได้ขนุนแล้วเนาะพี่น้องมาหามาสู่ได้ขนุนแล้วจ้ะ ขนุนอันนี้อันนี้ยังไม่สุกยังไม่สุกเราก็จะยังไม่ให้เนาะเราจะตัดแต่ลูกแก่ๆ อ่ะอันนี้หมดละ แล้วค่ะเดี๋ยวเราไปดูอันต่อไปอีกค่ะว่าจะมีไหมเดี๋ยวเราไปดูมะนาวกันค่ะเอ้ยพูดผิดชมพู่ค่ะ ว่ามีไหม ค่ะเราไปดูกันต่อเลยค่ะ ไปดูซิชมพู่ของยายน้อยพอที่จะแบ่งปัน พี่น้องที่มาหามาเที่ยว ได้ หรือเปล่าไปตามไปดูกันค่ะตามไปดูชมพู่เนาะ ดูที่ที่ยายน้อยห่อไป ส่วนมะนาวเหรอคะมะนาวก็ยังไม่น่าที่อาจจะแบ่งปันพี่น้องได้ มะนาวลูกค้าที่มาดูลูกค้าบอกว่า อีกหน้าประมาณเดือนหนึ่งค่ะสำหรับมะนาวนะคะน่าจะประมาณเดือนหนึ่งถึงจะอ่า เขาเรียกอะไรอ่าถึงจะขายถึงจะอ่ามีน้ำเนาะ นี่นะคะจากที่อ่าลูกนะลูกค้าได้มาดูแล้วเนาะอ่ะ นี่นะคะ นี่ ก็จะประมาณนี้เนาะเนี่ยมันยังไม่มีน้ำค่ะลูกเขาก็ยังอ่อนอยู่ ยังไม่มีน้ำเพราะฉะนั้นยังไม่พอแบ่งปันค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวเราไปดูอ่า ชมพู่สิชมพู่สุกหรือยังปะ เราไปดูชมพู่กันค่ะ ว่าชมพู่ จะพอแบ่งปันได้หรือยังนี่ค่ะชมพู่พอโดนฝนเนาะพอโดนฝนเขาก็จะร่วงในถุงนะคะไม่ไม่ไม่ชมพู่ยังไม่พอที่จะแบ่งปันได้ค่ะ เพราะว่าดูสิคะอ่า โดนฝนแล้วเขาก็จะประมาณนี้เนาะไม่ได้เลยค่ะยายน้อยก็เลยอ่าห่อชมพู่เสียเวลาฟรีเสียเวลาไปเปล่าๆเพราะว่าโดนฝนแล้วเน่าเลยไม่ได้เลยค่ะ ไม่ได้ นะคะเน่าหลุดเน่าหล่นคาถุงเลย นี่จะประมาณนี้นะคะสำหรับชมพู่แต่ไอ้ส่วนนี้ถือว่าเน่าค่ะเน่าในถุง ก็ไม่ได้แต่อันนี้ที่เขาไม่เน่านะก็สามารถกินได้ค่ะนี่นะคะ หล่นคาถุงค่ะ